กูอัดแม่งเลย Dead by Roblox
เล่นไปเราบอกเอ้ยอัดจริงไงพี่ริวพี่ไม่อายเหรอพี่
เอ้ย ไม่อายน้องพี่ rank แดงบอกเลย rank แดง Dead by น่ะมาเล่น Roblox ก็ชิวๆปะวะ
เอ้ย
เอ้
ระวัง
ยหวัดดีจ้าหวัดดีจ้า
ว่าเกมนี้ค่อนข้างแปลกๆนะ
เปิดมาพี่เจอเครื่องเลยไง
อ่าผมก็เหมือนกันพี่ริว
อืม rank แดง <laughs> skill check ไม่ดู บอกเลยว่า rank แดงอย่างพวกเราอ่ะถ้า killer เจอก็เล่นได้ทั้งวันใช่ไหมน้อง
ใช่
ชิบหาย
โอ้ยเอ้ยทำไมทำไมเครื่องระเบิดอะเอ้า
เพื่อนซ่อมอยู่เปล่า
Yeah, boy.
ว้าย พี่เจอคิว killer
โอเคงั้นผมปัญญาแล้ว
killer ลงไม้ใส่เลยลงไม้ใส่เลยเล่นได้ทั้งวันน้องเล่นได้ทั้งวัน
เอ้ย พี่รีบใช้ไม้ยังอ่ะแรงแดงเขาไม่รีบใช้นะ
เฮ้ยได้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  เฮ้ย
แรงแดงเขา ดักนะ
อืมใช่เปล่า ใช่เปล่าใช่เปล่าเอ้ยได้ทั้งวันได้ทั้งวันไอ้น้องได้ทั้งวันมาดิ มาดิน้องมาดิมาดิได้ได้ได้เฮ้ยอ้าวล้ม อ้าว เรียบร้อยน้อง
แย่แล้วอุ้ยจังหวะนี้แรงแดงอื้อแรงแดงแรงแดงแรงแดง
เฮ้ย อืม โอกาสสี่เปอร์เซ็นต์เอ้ยมีคนมาช่วยโอเคสวยงามเล็กได้ว้าย เดี๋ยวก่อน
อุ้ยเฮียอะไรนะนั่นน่ะ
ได้เลย พี่ซ่อมเอง
โอกาสสี่เปอร์เซ็นต์
ชิบหายมันมาแล้ว
สี่เปอร์เซ็นต์
มันมาแล้ว อ่ะเด้อ จุ๊บเออ
ลม แรงแดงลมแล้ว
เนี่ยเพื่อนมาหมดแล้วเนี่ยชิว ไม่มีใครอยู่ทั้งนั้นน่ะ ถ้ามันมาพี่ว่ามันน่าจะไปแคมป์อีกประตูหนึ่งอยู่เว้ย
หัวมานี่ไงพี่พี่พี่หลังพี่อ่ะพี่ หลังพี่อ่ะ
กูไปแล้วไอ้ตัดกูไปแล้วลาก่อนเพื่อนโชคดี
แดงแรงแดงไว้ลาย
ไปน้อง ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่อยู่อีกประตู
พี่พี่พี่ช่วยด้วยพี่ริวพี่ริวช่วยด้วยพี่ริว
ได้น้องรอแป๊บนึง
โอเคไปไปไป
เดี๋ยวน้อง พี่มาช่วยแล้วน้อง
พี่ออกไปแล้วเบอร์
สังคมที่ดีเพื่อนไม่ทิ้งกันน้อง
แต่พี่ไปคนแรกเลยนะพี่
<laughs> ไอ้เหี้ยครับเป็น killer แย่แล้ว
พี่รู้ได้ไง
ไม่มีชื่อน้องอยู่ใน Survivor เฮ้ยแต่ Survivor น้อยอ่ะ แบบนี้ sur ก็เสียเปรียบดิเครื่องเท่าเดิมอ่ะ
แล้วพี่
อุ้ย ใครวิ่งผ่านไปวะ เฮ้ย เฮ้ย แย่แล้ว อย่า อย่า อย่าน้องอย่า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ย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  เฮ้ยไม้อยู่ไหนไม้อยู่ไหนไม้
หน่อย
เฮ้ย เดี๋ยวก่อนกาวินใจเย็นๆ
เฮ้ยคนนึงปั่นยาวเลยนี่หว่า
ได้ได้ได้ กูเหี่ยวเอาแต้มก่อนมีแต้มไหมในเกมนี้มีมีแต้มเลือดปะ ว้าย ชิปเป่งแล้ว น้องจ๋า น้องปล่อยเพื่อนไปน้องน้องปล่อยเพื่อนปล่อยเพื่อนน้อง ปล่อยเพื่อนปล่อยเพื่อนเถอะ น้อง น้องอย่าทำแบบนี้
พี่อะไร
น้องอย่าให้ออกไปให้เพื่อนออกไป
พี่เรือไปเลยพี่พี่เรือไป
ไม่ไม่ให้เพื่อนออกไป
พี่เรือไปซ้าไปเร็ว
เฮ้ยเป็นคนใจดีหน่อยน้องเพื่อนอุตส่าห์ซ่อมมาถึงขนาดนี้ survivor น้อยกว่า survivor เสียเปรียบน้อง น้อง ชิบหายแล้วตายเลยไปเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยมันชี้ชี้มาหากูแล้วอย่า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  ไล่ทันเปล่าไล่ทันเปล่า อ่า
เอ้ยไม่เป็นไร
เฮ้ยคิวเลยกระจอกอะคิวเลยกระจอกอะ
ได้ตัว อย่างอย่างนั้นก็ได้ตัวหนึ่ง
ไอ้เหี้ยมีมีสามคนได้คนเดียว killer กระจอก เอาแบบ skill check ตึงทุกรอบอะครับ เฮ้ยเฮ้ยมึงไม่แดงอะมึงไม่แดงอะมึงใครเนี่ยเดี๋ยว เดี๋ยวก่อน น้องทำไมไม่แดงวะ
อะไรอะพี่
เฮ้ยมันเป็นเฮ้ยไก่ไก่ฮอตไลน์ไมอามี่ไอ้เหี้ย
ได้บอกแล้วพี่
ไอ้เหี้ยมันแจ็คเก็ตนี่หว่า
ดึงหมดแล้วไม่เป็นไร
เดี๋ยวน้อง โอเคคิวอยู่ตรงนั้น
หยิบเป็นชั่วโมงนะพี่
เฮ้ยเซอร์ตั้งเยอะตั้งแยะทำไมมันซ่อมนานกันจังวะ
ใช่ดิพี่
เฮ้ยซ่อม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 
พี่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 
ซ่อมซ่อมซ่อม น้องน้องเลิกซ่อมก่อนมันอยู่นู่น
ไปแล้วพี่เร็วแล้วก่อน มีเพลงครึ่งด้วยโคตรบ้าเลย
แล้วทำไมเขาต้องไล่กูเนี่ย เดี๋ยวโอ้น้อง น้อง น้องมีไฟฉาย
เป็นพี่พี่
น้องน้องไฟฉายหน่อยไฟฉายหน่อย
เป็นพ่อ ไหนพี่พี่อยู่ไหน
ไฟฉายหน่อยน้อง น้อง
พี่ริวอยู่ไหนอะ
ช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อยน้อง
แมปนี้อยู่ไหนวะพี่ริวแมปแมป
ช่วยหน่อยน้องมีมีแทงหลังน้องมีแทงหลังช่วยหน่อย
พี่ ทีเดียวล้มเลย
ชิบหายแล้ว
อีบล็อกอย่างไกลอ่ะ
ชิบหายแล้วเฮ้ยมึงเห็นได้ไงมึงเห็นได้ไงเดิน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 เฮ้ยไอ้เหี้ยโปมันโปมันโปมันโปน้องไอ้เหี้ย มันโกงไอ้ขี้โกงน้องพี่
พี่ตายแล้ว
แดงแดง โดนแดกเลย น้องพี่มีความลับจะบอกเลย
ว่าไงพี่
พี่ไม่มี Dead by ใน Steam ด้วยซ้ำ
พี่ริว
ไม่มี rank แดงอะไรกูไม่เคยเล่น rank ด้วยซ้ำ กูไม่เคยเล่นนะ ตายเลยความแตกเลยโดนเด็กด่ากระจอกแล้วตอนเนี้ย เป็นไงบ้างครับทุกคนวันนี้คลิปสนุกกันหรือเปล่าถ้าสนุกก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปที่ผมลงในช่องนะครับแล้ววันนี้ผมจะมาแจ้งข่าวด้วยว่าตอนนี้ผมมีแฟนเพจของช่องแล้วนะครับใครที่สนใจอยากจะติดตามก็สามารถไปหาใน Facebook กันได้ชื่อว่าเพจหมึกหมาตาโปนหรือจะกดลิงก์ที่อยู่ข้างล่างใต้คลิปก็ได้นะครับผมแปะไว้ให้แล้วขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูครับไว้เจอกันในคลิปต่อไปครับผม